วันนี้เอิร์ธจะพามาดูรถ 3 แบบ 3 รุ่นนะครับ ที่จะดูว่าเหมาะกับใครบ้างนะครับผมมาเริ่มที่คันแรกเลยนะครับผมจะเป็นรถ a t i v นะครับคันนี้นะครับผมจะเหมาะกับสำหรับคนที่เพิ่งจบใหม่นะครับหรือว่าหารถคันแรกนะครับผมตัวนี้เป็นรถเก๋งทรงซีดาน a t i v รู้อยู่แล้วนะครับ a t i v ออปชั่นเยอะอยู่แล้วครับขายดีอยู่แล้วนะครับผมตัวนี้ราคาเริ่มต้นที่ 549 ใครซื้อคันแรกก็บอกว่าตัวนี้เป็นตัวจบนะครับผม a t i v จบเลยครับ ซื้อคันนี้ไปคือจบนะครับผมเดี๋ยวถัดมานะครับผม อันนี้อาจจะเป็นรถครอบครัวคันเล็กๆนะครับผมสำหรับครอบครัวเล็กๆ อาจจะใช้เดินทาง อยากได้เครื่องขยับขึ้นมาหน่อยเป็นเครื่อง1,500นะครับตัวนี้ Yaris Cross มาให้นะครับผมราคาเริ่มต้นที่ 700,000 กว่าบาทนะครับผมสำหรับครอบครัวเล็กๆนะครับผมเป็นทรง 5 ประตูนะครับยอดฮิตเหมือนกันเลยคันนี้นะครับผมแล้วก็ถัดมานะครับเป็นทรงเอาใจ เจ้าของกิจการหรือว่าเป็นรถคันที่ 2 ก็ได้นะครับผมเพื่อไว้ค้าขาย หรือคนที่อยากได้ขับ feel กระบะนะครับผมช่วงล่างดีๆ รถ เน้นใช้งานคันนี้ก็จะเป็นตัว r e v o นะครับมีให้เลือกทั้ง 4 ประตูแล้วก็แคปนะครับผมตัวยกสูงนะครับผมใครที่สนใจก็ตัวนี้มีดอกเบี้ยนะครับ0%ให้นะครับผมฟรีประกันภัยชั้น1นะครับผมรอบคันนะครับรถใหม่ป้ายแดง ซื้อรถทั้งทีซื้อที่ดีๆเลยนะครับผมต้องซื้อที่เอิร์ธนะครับโตโยต้าลพบุรีรวมชัยครับผม